Together Podcast.
ไม่ทำงานแบบไม่เลือกเวลา คนที่ลงมือทำทันทีจะไม่ทำงานแบบไม่เลือกเวลา งานแต่ละงานมีช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงมือทำแตกต่างกันไป โดยขึ้นอยู่กับจังหวะการทำงานของสมอง เพราะในหนึ่งวันสมองจะมีทั้งช่วงที่ตื่นตัวและช่วงที่เฉื่อยชา หลังจากตื่นนอน 2-3 ชั่วโมง เป็นช่วงเวลาที่สมองตื่นตัวมากที่สุด พูดอีกอย่างก็คือ เป็นช่วงเวลาที่สมองมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด หากคุณตื่นนอนตอน 7 โมง เวลา 9 โมงถึง 10 โมง ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สมองของคุณตื่นตัวมากที่สุด สมองจะตื่นตัวสูงสุดในช่วงเช้าและค่อยๆลดต่ำลงในช่วงกลางวัน เมื่อสมองอยู่ในภาวะตื่นตัวสูง คุณจะมีสมาธิสูงตามไปด้วย ดังนั้น ถ้าคุณเลือกทำงานที่จำเป็นต้องใช้สมาธิในช่วงเวลาที่สมองตื่นตัว คุณจะสามารถทำงานนั้นได้อย่างราบรื่น ส่งผลให้มีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น ในหนังสือเล่มหนึ่งกล่าวถึงผลการวิจัยหนึ่งว่า เช้าตรู่เป็นช่วงเวลาที่คนเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากที่สุด เวลามีปัญหาเรื่องงานหรือปัญหาหนักใจ กรณีที่คุณตื่นนอน 7 โมง ก็ควรสะสางปัญหาเหล่านั้นในช่วงเวลา 9 โมงถึง 10 โมง ถ้าคุณทำงานง่ายๆ อย่างการเช็คอีเมลมาทำในช่วงเวลาดังกล่าว ก็จะเสียช่วงเวลาทองที่สมองทำงานได้ดีที่สุดไปเปล่าๆ ทางที่ดีคุณไม่ควรนำงานที่สามารถทำในช่วงเวลาสั้นๆ มาทำในช่วงเวลานั้น เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลากลางวัน ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองจะลดต่ำลง และหลังกินมื้อกลางวันก็จะเกิดความรู้สึกง่วงตามมา สมัยเป็นนักเรียนหลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ง่วงตอนเรียนช่วงบ่าย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะหลังจากเรากินมื้อกลางวันจนอิ่มแล้ว สารในสมองที่เรียกว่าเซโรโทนินจะหลั่งออกมาแล้วไปกระตุ้นการหลั่งสารเมลาโทนินที่ก่อให้เกิดความง่วงอีกที ส่งผลให้เรารู้สึกง่วงมากขึ้น ในสถานการณ์ดังกล่าว แม้เราจะพยายามฝืนตัวเองมากแค่ไหน ประสิทธิภาพในการทำงานของเราก็จะไม่มีทางเพิ่มสูงขึ้นได้ เพราะสมองเข้าสู่โหมดพักผ่อนแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราจะทำงานที่ต้องใช้สมาธิได้ลำบาก อีกทั้งแรงจูงใจในการทำงานก็จะลดลงเรื่อยๆ นอกจากนี้เนื่องจากการทำงานในช่วงเวลาที่สมองเฉยชา จะทำให้งานไม่คืบหน้า จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดความเครียดอีกด้วย ในแต่ละวันผมจะจัดตารางเวลาสำหรับการนอนกลางวันด้วย ซึ่งก็คือการงีบหลับ ที่ให้งีบหลับประมาณ 15-20 นั่นเอง จากการวิจัยด้านจิตวิทยา การรู้คิดของมหาวิทยาลัยมิชิแกนทำให้รู้ว่าการงีบหลับช่วยฟื้นฟูความมุ่งมั่นตั้งใจได้ โดยความมุ่งมั่นตั้งใจจะคงอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงหลังตื่นจากการงีบหลับ คุณวางแผนการทำงานในแต่ละวันให้สอดคล้องกับจังหวะการทำงานของสมองแล้วหรือยัง จังหวะการทำงานของสมองมีที่มาจากกลไกของร่างกาย ถ้าคุณวางแผนทำงานที่ขัดแย้งกับกลไกของร่างกาย นอกจากจะทำงานได้อย่างยากลำบากแล้ว ความกระตือรือร้นในการทำงานของคุณจะลดต่ำลงด้วย ส่งผลให้คุณไม่อยากทำอะไรเลยในที่สุด ลองวางแผนการทำงานโดยใช้จังหวะการทำงานของสมองให้เป็นประโยชน์ดู รับรองว่าคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นมากขึ้นแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ สิ่งที่ต้องไม่ทำของคนที่ลงมือทำ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ